ฝากช่อง
สวัสดีครับ ช่องลุงนัท ชาแนลนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ครับ คลิปนี้ไปชมเส้นทางถนนเศรษฐกิจ 1 จะมุ่งหน้าไปเพิ่มพลังคนคือทานข้าวครับ แถวๆ พุ้นละครับ แถวๆ อันแยกอันหยังก่อน แยกดอนไก่ดีพุ้นละครับ อ่ะ ไปครับผม แต่ว่าสิไปจอดก่อนละ จอดซื้อน้ำก่อนนะครับ สิบ่เข้าซอยบางปลาแล้วครับ บัดนี้สิไปพู้นแหละ <coughs> ว่าสิเข้าซื้อน้ำแล้วสิไปเติมน้ำมันก่อนนะ ลืม เติมน้ำมันเบนซิน 95 ต้องเติมน้ำมันไว้ก่อนครับ คันนี้บ่ค่อยได้ใช้ดอกคันนี้นะ นานๆ ค่อยสิมาขี่คันหนึ่งแอดนะครับ เดี๋ยวเติมปั๊มพีทีนี่นะ พีที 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 เดี๋ยวแอดเติมน้ำมันก่อนเด้อ ค่อยจะซื้อน้ำครับ เอาไป ไป มาจูอยู่เลย เติมน้ำมันก่อนเด้อครับ จาก 200 บ่เติมหลายดอก เอาใส่ถังไว้ซื้อ 95 อ้อ 95 นะ มัน 91 95 95 <coughs> อัดไปเลย 200 95 200 ครับ 95 200 95 200 ครับ 95 ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ
พ่อเอากระจกขึ้นก่อน พ่อเอากระจกขึ้นก่อน
โอ้ กินแฮง เอฟซี เอ้ย บ่ธรรมดาเลย เอฟซี ว้า ขนาดขึ้นแบบบ่ทันเลยว่ะ <laughs> ตึงเลย เชี่ยวเชี่ยว ครับ
มีบัตรสมาชิกไหมครับ
อ๋อ ไม่มีครับ มีดอก เอฟซี แต่ว่าบ่มี อันนั้น มันเหม็นน้ำมัน <laughs> ขี้คร้านไปรูด ถ้าโดนเนาะ ได้ปะรูดดอก ถ้ารูดแลกหยังเว้ย ส่วนสิได้จักแต้มพวกนี้ สิได้ยางกันเป็นพันแต้มพุ้น วันนี้ก็ซื้อน้ำ 23 บาท อันนี้ต่างทอนพร้อม เอ้ย บ่ขาย 23 บาท บ่ขายมื้อนี้ ดูดิ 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 23 บาท บ่ขายก็เอา 25 ก็ได้ เป็นไม่ยากเลย <coughs> ออกมาเที่ยนี่ จ่ายนะคนรวย รวย รวย รวย
เงินพันเบิดแล้ว
เออ จอดเนี่ย จอดจึ๊ก โอ้ จอดแฮง
น้ำก่อนนะ เอาน้ำก่อนพี่น้อง เอาน้ำไปกินก่อน
มาเลย
อ้าว บอกให้เตรียมเอาให้ครบ
อ้าว ขึ้นมา โย เอา 200 ก็ได้หน่อยแท้
เติม
200
แม่นเขาเอาใส่ให้สมบูรณ์ล่ะ
ก็ใส่อยู่หรอ เบิ่งนำเขาอยู่
บ่แม่นมีแต่ลมบ่
<laughs> จักเลือด
แล่นอยู่แต่ลม
ถามว่าเหล็กมันแล่นบ่แล่นอยู่ เตียงบ่เนี่ยเนาะ โอ้ย เตียงสปริงเนาะ เอาเลยเอาไป แม่นเลยเนาะ เตียงสปริง
ที่นอนเก่าที่เฮาอั่นว่าเฮาสิเอาถิ่มหั่นเด้
โดดีโดดีโดดี เฮานั่งกินอยู่โต๊ะเลยเนาะ
อันนี้เขตใดแล้วนี่ บอกเอฟซีเนี่ยเพิ่นบ่ฮู้จัก
อันนี้เขตอันยังอยู่ในถนนอันถนนเศรษฐกิจนะครับเด้อ เขตกิโล 12 ครับ อันนี้แถวแถวกิโล 12 ครับ กิโล 12
สมุทรสาครคือเก่า
ครับ สมุทรสาครที่เก่าครับ บ่ฮอดกระทุ่มแบนนะครับ กระทุ่มแบนกับสมุทรสาครด้วยกันนะครับ
ถนนกิโล 12
ถนนเศรษฐกิจ 1
เออ
เขตนี่คือนะเขตกิโล 12
เออ ถนนนะเศรษฐกิจ 1
แม่น ว่าต่ออีก
ก็ว่าบ่เป็นเนาะ ก็
เขตก็เขตกิโล 12 แม่น <coughs> ปั๊มบางจาก
จุดหมายคือสิไปกินข้าว
จุดหมายคือกินข้าว โอ้ ไฟเขียวทันบ่เนาะ ไฟเขียวเนาะ แดงก่อนเนาะ ไฟเขียวเนาะ <coughs> เออ ทันเลย ทันจบเกียร์ หาที่เข้า หาที่เข้าแล้ว ออกแล้ว ว้าว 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 กิโล 12 นั้นเป็นตลาดนะครับ ส่วนมากจะมีธนาคารพร้อมครับ กิโล 12 เนี่ย มีออมสิน กสิกรไทยครับ มีสองธนาคารครับ มีออมสิน กสิกรไทย มีเซเว่นนำ
กดไลค์ กดแชร์ ฝากช่อง
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องลุงนัทชาแนล เด็กตาดำๆ นะครับเด้อ
จบคลิป
ครับผม